สวัสดีครับพี่น้องครับเช่นเคยครับอยู่กับพ่อกอหยายคือเก่าอ่าคลิปนี้พ่อกอหยายพาพี่น้องมา อ่ามากู้มันนะครับ กู้มันสำปะหลังนะครับมันพวงมันพันธุ์พวงเพชรนะครับ พี่น้องครับ อีกหนึ่งทางเลือกนะครับของ อ่า อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ทางเลือกสำหรับปลูกมันเดือนสิบเอ็ดนะครับหรือว่ามันขามแรงเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเอ่อมันพันธุ์พวงเพชรเนี่ยเฮาพอเฮามาปลูกช่วง เดือนนี้นะครับ เดือนสิบเอ็ดนะครับบ้านพ่อกหยาเอิ้นว่าเดือนสิบเอ็ดนะครับ พี่น้องครับ ก็สี มันสีหัวใหญ่นะครับ พี่น้องครับแล้วก็ ผลผลิตก็ค่อนข้างได้หลายแน่ดูแลง่ายนะครับ เพราะว่าเป็นมันที่เกิดง่ายนะครับ เกิดง่ายต้นใหญ่นะครับ ใบหลายที่แรกๆนะครับช่วงแรกเนาะครับ ใบใหญ่ต้นเอ่อใบหลายๆนะครับ คุ้มหญ้าได้ไวนะครับ หลังจากเราปลูกเสร็จก็ คือ ฉีดอ่ายาคุม ไว้นะครับยาคุม เมล็ดนะครับยาคุมเมล็ด วัชพืชนะครับ ก็จะ แล้วเสร็จไปเลยนะครับ ก็ที่นี่อีกเทื่อนึงก็อีก เอ่อช่วงมันมันใหญ่แล้วนะครับสี่ห้าเดือนมันก็จะมีหญ้าขึ้นเฮาจังมาใส่สารกำจัดวัชพืชนะครับ เอ่อดูดซึมนะครับฉีดอีกเทื่อนึง ฉีดอีกเทื่อนึงแล้วแล้วก็ก็คือเรียบร้อยนะครับแต่นี่สงสัยอันนี้บ่แม่นมันของพ่อกอหญ้านะครับแต่เป็นของหลานนะครับแต่ว่าหัวใหญ่แห้งนะพี่น้อง อ่ามันร่องห่างผมอ่าประมาณเมตรสี่สิบนะครับผม คือเฮานำรถ B นะครับรถคูโบต้า บี สอง หนึ่ง บี สอง สี่ นะครับเขาได้นะครับ เขามาจัดการในร่องนี้นะครับผม ก็คือ เฮาก็ต้องปลูกระยะร่องที่ห่างแหน่กว่าหมู่แหน่น้อยนะครับแล้วก็ ก็พอดีพอเฮาปลูกห่างแหน่ ผลที่ได้รับก็คือจั่งซี้ล่ะครับ หัวมันก็ค่อนข้างขนาดค่อนข้างใหญ่แหน่จักหน่อยนะครับ แต่ก็ต้นก็ระยะต้นก็ อ่าเจ็ดสิบ หกสิบเจ็ดสิบนะครับแปดสิบก็มีนะครับ แต่ถ้าให้หมอนะครับ มันพวงเพชรน่าจะปลูกอยู่ที่ระยะประมาณจักแปดสิบเซนนะครับผมเพราะว่าเป็นมันต้นใหญ่นะครับ จังบ่งำกันพี่น้องก็จะเฮ็ดให้เขาหัวใหญ่นะครับ ขนาดหัวนี่เอ่อถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับ แต่ว่ามันแปลงนี้ออกบ่ค่อยดีพี่น้อง มันจะออกบ่เสมอนะครับ เกิดบ่ดีนะครับก็เกิด เป็นยอมเป็นยอมไปนะครับ คือจังซี่นะครับ พี่น้องครับนี่ ก็วิธีการ ดูแลอีหยังก็ คลิปก่อนๆพ่อก็หยาก็เคยได้เว้าไว้แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสิเว้าให้ฟังอีกในคลิปนี้ก็ได้ครับผม ว่าเฮาเฮ็ดจังไดแน่นะครับ ขั้นตอนการหลังจากปลูกเสร็จนะครับ เดี๋ยวเฮาใส่หยังใส่หยังนะครับ ก็อันนี้มันเป็นวิธีการของพ่อกอหยานะครับบ่ได้ตายตัวว่าผู้ใดไปปรับใส่ก็ได้นะครับบ่ได้ว่าให้เฮ็ดตามนี้เด้อนะครับ บ่ได้เฮ็ดคือพ่อกอหยา แต่ว่าเป็นแนวทางให้ซื่อๆนะครับ ว่าเฮ็ดแบบนี้แล้วมันเป็นจังซี่นะครับ เอ่อ ก่อนหน้านี้นะครับพ่อกอหยาไปขุดอีกแปลงหนึ่งของพ่อกอหยาเองนะครับ เอ่ออันนั้นมันก็บ่ค่อยเกิดนะครับ เกิดน้อยนะครับ แต่ว่าขนาดหัวก็จะใหญ่กว่านี้นะพี่น้อง ใหญ่กว่าตัวนี้นะครับ เป็นมันสายพันธุ์พวงเพชรคือกันนะครับ ผม แต่ว่าจะใหญ่กว่าตัวนี้ เอ่อ ที่นี่นะครับ ระยะปลูกอ่าเฮามาเว้าเรื่องเริ่มต้นเลยนะครับเนาะคลิปนี้พ่อกอหญ้าสิเว้าให้ฟังนะครับ ว่าเริ่มต้นเฮาเริ่มจั่งใดหนึ่งเฮาเตรียมดินแล้วนะครับ เวลาเฮาปลูกปุ๊บพ่อกอหญ้าจะปลูกอยู่ประมาณเมตรสี่สิบนะครับ อ่าเมตรห้าสิบก็มีนะครับ อ่าเพื่อนำรถเล็กเข้าง่ายนะครับ แต่ว่าสรุปแล้วก็ห่างบ่ก็ห่างอยู่ แต่ว่าก็การจัดการง่ายนะครับ ก็คือนี่ระยะที่เหมาะสมคือเมตรสามสิบห้าเมตรสี่สิบประมาณนี้เมตรสามสิบสี่สิบนะครับรถบีนก็เข้าได้แล้วนะครับ คือ เอาเขามาจัดการในร่องนะครับหนึ่ง หลังจากเขาปลูกเสร็จนะครับ หลังปลูกเสร็จเลยนะครับยาให้หลายมือนะครับ ไม่เกินสามสี่วันอย่างนี้นะครับเขามาฉีดยาคุมเมล็ดไว้เลยนะครับเพราะก็อยากจะให้จังสันนะครับ เอ่อแล้วที่นี่ หลังจากเขาฉีดแล้วปุ๊บนะครับ มันได้ประมาณสิบสี่สิบห้ามือหรือบ่เกินสามสิบวันนะครับ พี่น้องครับช่วงนั้นนะครับสำคัญเพราะมันมันแตกตาใบแล้วนะครับ พ่อก็อยากจะมา นี่ครับจะปั้นในหล่องนี่หล่องหล่องหล่องของมันนี่ครับหล่องกลางมัน ปั้นนะครับ แล้วที่นี่พ่อก็อยากจะใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่งนะครับ บ่ได้ใส่หลายนะครับ ใช้ปุ๋ย โรยไปอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่พ่อก็อยากจะให้บ่คือหมู่ครับเอ่อ จะอาจจะคือหมู่อยู่ดอก แต่ว่าพ่อก็อยากก็จะใส่ซื้อปุ๋ยยูเรียนะครับสี่หกศูนย์ศูนย์นี่มาผสมกับศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับพี่น้องครับ มาผสมกันแล้วก็คือ ใส่ไปใน เครื่องหยอดปุ๋ยเฮานะครับ เพราะว่ามันมันปรับได้เนาะเอาหน่อยเอาหลายนะครับเฮาบ่ได้ใส่หลายนะครับ ตกเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณจักไร่ละยี่สิบกิโลนะครับ ที่แรกพ่อก็หยาใส่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่ไถสาดกบขึ้นไปเลยครับที่นี่ ไถกบปุ๋ยไว้นะครับ หลังจากนั้นประมาณอีก เอ่อจักได้มันกำลังได้บางสามเดือนนะครับ พี่น้องครับพ่อก็อยากจะมาใส่อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คือก็ใส่ปุ๋ยอันเก่าเนี่ยแหละครับ สี่หกศูนย์ศูนย์ กับ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์นี่แหละครับใส่หลายขึ้นนะครับที่นี่ ก็จะใส่อยู่ที่ เอ่อ ประมาณไร่ละสามสิบถึงสี่สิบกิโลกรัมนะครับ แต่พ่อก็อยากจะเอาปุ๋ยนี้มาผสมกันนะครับก็ใส่เครื่องครับใส่รถอันเก่านี่แหละพ่อฮอนั้น มันมันมันน้ำน่ะมันจะแห้งได้ครับ มันเดือนสิบเอ็ดนี่ แต่ว่ามันจะมีช่วงที่ฝนตกฝนหลงมาให้นะครับ เล็กน้อยนะครับเฮาก็มาไถกบไว้อีกเลยนะครับ ก็คือจบนะครับในการใส่ปุ๋ยนะครับฉีดปุ๋ยทางใบฉีดตอนใดที่พี่น้อง พ่อก็อยากจะฉีดตั้งแต่ได้สิบห้ามื้อนะครับฉีดรอบหนึ่ง ก็คือว่าแหละครับก็ใส่ปุ๋ยไอ้นี่แหละครับ เอ่อ อ่าปุ๋ยเกตสี่หกศูนย์ศูนย์นะครับกับเอ้ยเออแม่นครับ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์กับน้ำยาเร่งรากนะครับผสมกันช่วงเดือนแรกนะครับ เนี่ยพอก็หญ้าใส่สองอย่างนี่ครับบางเทื่อก็ใส่ยี่สิบห้าห้าห้าก็ได้นะครับผสมกับ น้ำยาเร่งรากนะครับพี่น้องฉีดเลยช่วงเดือนแรกนะครับช่วงหนึ่งเดือนถึงสองเดือนนะครับฉีดประมาณสองสามเทื่อแหละพอก็หญ้าบ่ได้ฉีดหลายนะครับเอารถหมุนเข้าไปเลยพี่น้อง แล้วที่นี่หลังจากนั้นนะครับ พอก็หญ้าก็จะ มาฉีดอีกเทื่อนึงก็คือ เอานั่นได้พี่น้องบานนี่ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ แล้วก็ไปบวกกับอันศูนย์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 หกศูนย์นะครับเป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับผสมใส่น้ำแล้วก็ฉีดเลยฉีดประมาณสองรอบครับช่วงสองสามเดือนแหละ ฉีดประมาณสองสามรอบแล้วพอก็หญ้าก็บ่ได้ฉีดเลยนะครับ หลังจากนั้นพอเฮาแล้วเสร็จปุ๊บนะครับมันได้ประมาณจัก เอ่อสี่เดือน สามสี่เดือนนี่ครับมันจะมีวัชพืชขึ้นมานะครับเดือนนี้มันจะมีหญ้าขึ้นมานะครับในร่องเฮา ที่นี่พ่อก็หญ้าก็จะใส่ ยา ไกลโฟเซตนะครับเขาฉีดเลยพี่น้อง รถมนเข้าไปรอบเดียวจบนะครับคือแปลนเลยอันนี้ก็เอารถฉีดด้วยกันครับแต่ว่า <laughs> พ่อก็หญ้าบ่จักว่า ไปไหวโพดบ่ปล่อยยาคอยโพดบ่หรือแนวใดนะครับมันมันบ่ตายนะครับนี่ บรรยากาศมื้อนี้ก็โคนัวจังหน่อยนะครับพี่น้องอ่า มันบ่ตายนะครับหญ้านี่มันบ่แม่นว่าหญ้าเกิดใหม่เด้ครับนี่มันเป็นหญ้าเก่าเลยเพราะว่าดอกมันแก่แล้วนะครับ จังแนมไปจังซั่นครับ ก็นั่นแหละพี่น้องเฮาก็ เฮ็ดลองเฮ็ดตามนี่เบิ่งครับนี่เป็นอีกหนึ่งวิธีการจัดการของพอกหญ้านะครับผลผลิตถามว่าได้หลายบ่ครับเอ่อ บ่ได้หลายดอกครับอยู่ประมาณ ไม่เกินไร่ละห้าตันนะครับของพอกหญ้านี่ถ้าเป็นมันเดือนสิบเอ็ดนะครับ จะอยู่แถบๆนี้นะครับถ้ามันเกิดเสมอปุ๊บนี่ห้าหกตันได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้ามันเกิดกระลงตรงเตงจังซี่นะครับนี่เบิ่งสภาพ ก็สิอยู่ประมาณไรละไม่เกินสี่ตันนะครับสามตันหานะครับอย่างเก่งอย่างหลายนะครับ ประมาณนี้เว้าความเป็นจริงเลยนะครับบ่ต้องมาว่าได้โอ้เจ็ดแปดตันมันมันยากอยู่ครับมันเดือนสิบเอ็ด แต่ว่าถ้าเฮ็ดดีอีหลีก็ได้นะครับบ่ได้ว่าบ่ได้นะครับมันได้อยู่แต่ว่าเราต้องดูแลจัดการอิหยังให้ดีที่สุดนะครับ ปุ๋ยอิหยังเราก็ต้องใส่หลายแหน่จักหน่อยนะครับ ถ้าอยากได้หลายก็ต้องลงทุนหลายพี่น้องคลิปนี้อาจจะยาวแหน่หน่อยเด้อพี่น้องเด้อเว้าหลาย <laughs> นะครับถ้าเราใส่ปุ๋ยรอบเดียวนะครับ อ่ารอบปลูกแล้วก็บ่ได้ใส่เลยการดูแลกำจัดวัชพืชก็บ่ บ่ได้ดูแลปานใดมันก็สิออกมาประมาณคร่าวๆประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ มันมันก็ค่อนข้าง ดินนะครับดินค่อนข้างสมบูรณ์นะครับพี่น้องครับใส่ปุ๋ยรอบเดียวนะครับเพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยอีกนะครับเอ้ยใส่อยู่นะครับใส่อีกรอบสองหลานอันนี้เป็นของหลานนะครับหลานบอกว่าใส่อีกอยู่รอบนึงนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นนะครับปลูกมาอยู่สามเทื่อนะครับเทื่อที่สี่นะครับนี่มันยังเกิดนี่ครับมันนี่ก็คือใส่ปุ๋ยอยู่สู่รอบพี่น้องก็นั่นแหละปุ๋ยในดินมันหลายแล้วนะครับ <laughs> ก็คือ เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างสี่นะครับ ก็ขนาดหัวก็ค่อนข้างโอเคอยู่พี่น้อง อ่ะลองตัดสินใจเบิ่งครับพี่น้องครับว่า อันเฮาสิเอาเลือกสายพันธุ์ใดนะครับแล้วแต่ความมักเด้อครับแล้วก็แล้วแต่พื้นที่นำบ่แม่นว่าเฮามักแล้วพื้นที่เฮาบ่เหมาะกับมันแบบนี้มันก็บ่ได้ผลผลิตนะครับเฮาต้องเลือกใส่ให้มันถูกนะครับ แต่แถบบ้านพ่อกอหญ้านี่ก็จะมีอยู่นี่แหละครับ สามพัน หลักๆนี่แหละเดี๋ยวนี้กำลังหลายนะครับหนึ่งมันอีเหลืองน้อยนะครับมาหนึ่งอันนั้นแล้วก็สองมันพวงเพชรนะครับสามที่ทิมบ่ได้เลยแถวบ้านพ่อกอหญ้าก็คือเกษตรศาสตร์นะครับ เกษตรศาสตร์นะครับที่เพิ่นยังใส่อยู่แต่ก็ได้ผลผลิตดีเบิดทั้งสามนะครับ ถามว่ามันหยังได้หลายสุดติ พ่อกอหญ้าก็แนวพ่อกอหญ้าปลูกมันเหลืองหลายนะครับก็ตอบได้เลยนะครับว่า มันน้ำหนักมันจะบ่สู้มันเหลืองนะครับมันพวงเพชรนะหัวใหญ่ก็จริงนะครับแต่มันเหลืองก็จะ ออกเป็นทรงทางดกนะครับแล้วก็เสมอนะครับได้หลายนะครับ น้ำหนักจะออกกว่ามันพวงเพชรนะครับขนาดหัวอาจจะบ่ใหญ่ซ้ำนะครับแต่ว่า เขาจะได้นะครับน้ำหนักมันดีกว่านะครับอันนี้ในพื้นที่ของพ่อกอหญ้าเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้พาดพิงไปฮอดหม้องอื่นก็แล้วแต่นะครับ ว่าอันใดได้หลาย ได้หลายได้หน่อยขึ้นอยู่กับการดูแลรักษานะครับการจัดการทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับเอาคลิปนี้นะครับเว้าหลายแล้วพี่น้องสิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับ ถ้ามีประโยชน์นะครับ พ่อกอหญ้าสิพยายามเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับช่วงนี้พ่อกอหญ้ากำลังบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดนะครับเพราะว่า เอ่อมัน <laughs> หลายแนวเฮ็ดนะครับบ่ค่อยมีเวลาว่างนะครับผมเอาคลิปนี้สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับคลิปหน้าพบกันใหม่กับพ่อกอหญ้าอีกคือเก่านะครับ สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปแล้วสวัสดีครับ โอ้ยสวนกะเละๆกระโตรงกระเตรง โอ้ยเห็ดหยาคักเห็ดหยาคัก เละตุ้มเป๊ะ แล้วน้อแม่ไข่ในหิน